กับผมนายประเสริฐ บุญเรืองสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดกาฬสินธุ์เขตเลือกตั้งที่ห้าพรรคเพื่อไทย ท่านประธานที่เคารพครับวันนี้ถือว่าเป็นวันแรกในการพิจารณางบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งปีนี้ นะครับตั้งงบประมาณไว้สามล้านหนึ่งแสนล้านบาท ซึ่งถือได้ว่าน้อยกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งตั้งงบประมาณไว้สามล้านสองแสนแปดหมื่นล้านบาท ซึ่งนั่นก็เท่ากับว่าตั้งไว้ปีนี้น้อยกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อยู่ทั้งหมด หนึ่งแสนแปดหมื่นล้านบาท ซึ่งโดยเหตุผลที่รัฐบาลมันชี้แจงและอ้างเหตุผลเรื่องการตั้งงบประมาณที่ไม่เป็นไปตามเป้า เพราะปัญหาเศรษฐกิจชะลอตัวการจัดเก็บภาษีไม่ถึงเป้าปัญหาการเกิดโรคระบาดและเหตุการณ์ต่างๆนานาที่ทางรัฐบาลได้อ้างถึง ท่านประธานที่เคารพครับ พอเข้าใจได้หลายเรื่องนะครับเกี่ยวกับรัฐบาลตั้งงบประมาณประมาณการนี้ไว้ ซึ่ง การตั้งงบประมาณตามที่ดูจากหนังสือและเป็นกรรมาธิการงบประมาณมาหลายครั้งหลายเหตุการณ์ เป็นการตั้งงบประมาณในรูปแบบเดิมๆนะครับเหมือนเช่นกับทุกปีที่เกิดขึ้น ขาดการวิเคราะห์ การคาดการณ์โดยคิดว่าจะไม่มีสถานการณ์อะไรต่างๆเลยจัดรูปแบบการทำงบประมาณเป็นแบบปกติ การเสนอแผนงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เริ่มตั้งแต่ขั้นแรก ให้ส่งแผนพัฒนามาจากจังหวัดต่างๆในพื้นที่ส่วนภูมิภาคเสนอแผนเข้ามาสู่กระทรวงทบวงกรมเขาให้เริ่มตั้งแต่เดือน มกราคม วันนี้เดือนมิถุนายนเกิดเหตุการณ์ต่างๆขึ้นเกี่ยวกับสถานการณ์โควิด การวิเคราะห์สถานการณ์การเกิดเหตุการณ์ต่างๆนั้นทางรัฐบาล ไม่มีการวิเคราะห์ จนทำให้เกิดการกู้เงินขึ้นมาหนึ่งล้านล้านบาทในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วมาจ่ายใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายจนเกิดเหตุการณ์ว่าไม่มีเงิน ข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้น ข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นนี้ผมว่ามันเกิดจากรัฐบาลไม่มีการวิเคราะห์สถานการณ์ว่าเหตุการณ์โรคโรคระบาดต่างๆมันจะอยู่คู่กับประเทศไทยของเราไหม ทั้งรัฐบาลทั้งกระทรวงสาธารณสุขและสบค ปัญหาเหล่านี้นะครับที่มันเป็นปัญหาณปัจจุบันจนทำให้เกิดปัญหา ผมเชื่อว่ารัฐบาลนะครับคิดไม่ถึงจริงๆเพราะขาดธรรมาภิบาลขาดวินัยการเงินการคลัง ตั้งแต่เป็นประเทศไทยมามีหนี้สาธารณะมากที่สุดในประเทศ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม องค์กรเพื่อความโปร่งใสนานาชาติวิเคราะห์ข้อมูลดัชนีการทุจริตของไทยซึ่งจัดลำดับอยู่ที่ ลำดับที่หนึ่งร้อยสี่จากหนึ่งร้อยแปดสิบประเทศในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คะแนนเต็มหนึ่งร้อยประเทศไทยของเราได้สามสิบหกสอบตก นะครับสอบตกเพราะว่าถ้าผ่านมาครึ่งหนึ่งก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่านี่ได้ สามสิบหก คะแนนนะครับนั่นคือผลงานที่เกิดจากรัฐบาลท่านประยุทธ์จันทร์โอชาล้วนๆตามการที่เคารพครับ ถ้าเป็นการพัฒนาการถ้าการเป็นการบริหารลักษณะนี้มันง่ายมากนะครับง่ายมากถ้าไม่มีเงินก็ขอกู้เงินหมดก็ขอกู้จนทำให้เกิดหนี้ภาคครัวเรือนขึ้นอยู่ประมาณ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ซึ่งประมาณการไว้ทั้งหมด สิบสามจุดเจ็ด ล้านล้านบาท กู้เกือบเต็มเพดาน รัฐบาลไม่ต้องมาเถียงนะครับว่ารัฐบาลมีสภาพคล่องถ้ารัฐบาลมีสภาพคล่องคงไม่จัดตั้งงบประมาณน้อยกว่าปีที่ผ่านมาต้องเป็นอัตราที่ก้าวหน้า ตามการที่รบ ในหนังสืองบประมาณเล่มเล็กนะครับที่งบประมาณพอสังเขปถ้าไปดูยุทธศาสตร์ข้อ หกจุดสาม ท่านจะเห็นเรื่องการต่อต้านการทุจริตประพฤติมิชอบรูปแบบการทำงานรูปแบบการทำงานก็เป็นลักษณะรูปแบบเดิมๆก็คือ ให้พี่น้องประชาชนพึงตระหนักเรื่องความรู้ความซื่อสัตย์ทั้งคุณธรรมจริยธรรมมีหลักธรรมาภิบาล โดยให้ประชาชนมีส่วนร่วม ซึ่งโดยประชาชนมีส่วนร่วมนั้นผมบอกว่าเป็นลักษณะนี้ไม่สามารถที่จะเป็นไปได้เพราะหน่วยดำเนินการแท้ๆก็คือข้าราชการที่ถือว่าเป็นผู้ปฏิบัติที่มีเกี่ยวข้องกับงบประมาณแผ่นดิน ซึ่งต่างกันนะครับต่างกับคำแถลงของนโยบายในข้อ หกจุดสาม อย่างสิ้นเชิงเพราะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ รัฐบาลท่านประยุทธ์ ประยุทธ์หนึ่งนะครับสมัยรัฐประหารเข้ามา มีรัฐมนตรีกระทรวงการคลังที่ชื่อว่านายอดิศักดิ์ตันติ วรวงศ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้ตาพระราชบัญญัติว่าด้วยการพัสดุการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารงานภาครัฐ โดยยกเลิกพรบพัสดุปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า และแก้ไขหลายครั้ง โดยมีหลักเกณฑ์ใหม่นะครับได้ออกรูปแบบการจัดซื้อจัดจ้างใหม่สามขั้นตอนคือหนึ่งโดยวิธีเชิญชวนที่เรียกกันบอก e-bidding นะครับอันที่สองคัดเลือกและอันที่สามเฉพาะเจาะจง ขั้นตอนเหล่านี้นะครับการออกกฎบัตรกฎหมายคิดว่ามันสามารถที่จะใช้ประโยชน์อย่างทั่วถึงและครอบคลุมแต่ปรากฏว่ามันเกิดปัญหานะครับมันเกิดปัญหาขึ้นตอนที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังสมัยนั้นไปออกกฎกระทรวงนะครับขยายเพดานเงินจัดซื้อจัดจ้างนะครับในเงินตกลงจ้างซึ่งแต่ก่อนใช้ หนึ่งแสน บาทไปขยายเป็น ห้าแสน บาทเพื่อให้เข้าเขตกับเฉพาะข้อที่สามก็คือแบบเฉพาะเจาะจงแบบเฉพาะเจาะจงนี่คือ เรียกผู้นะครับผู้ที่สามารถที่จะทำงานต่างๆนั้นได้เข้ามาเจรจาเมื่อมาเจรจาแล้วก็ตกลงกันเลยนะครับตกลงกันเลยว่าให้คนนี้ทำงานนะครับโดยไม่มีการแข่งขันเกิดขึ้นนี่คือปัญหาจนทำให้เกิดการทุจริตคอร์รัปชันมากมาย แต่ถ้าดูจากเล่มขาวคาดแดงครับท่านประธานครับถ้าดูจากเล่มขาวคาดแดงพวกเราจะไม่เห็นนะครับในแผนงานลักษณะนี้เพราะว่าหน่วยดำเนินการ หน่วยดำเนินการต่ำกว่าสิบล้านเขาจะไม่ได้ลงรายละเอียด แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นผมเป็นกรรมาธิการงบประมาณและเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เป็นอนุกรรมการมาหลายคณะมาเห็นแผนงานหน่วยที่ต่ำกว่าสิบล้านลงมา เข้าไปพิจารณาในคณะอนุนะครับเขาจะเอารายงานเข้ามาชี้แจงมากมายมหาศาล สี่แสน สี่แสนเก้า สี่แสนแปด สี่แสนเจ็ด ไม่เกินห้าแสน นะครับไม่เกินห้าแสนนะครับส่วนใหญ่จะไม่เกินห้าแสนไม่เกินห้าแสนเพราะอะไรเพราะว่ามันจะเข้ากับครอบคลุมในรูปแบบการจัดซื้อจัดจ้างรูปแบบที่สามก็คือรูปแบบเฉพาะเจาะจง นะครับท่านประธาน ผมยังเป็นกังวลว่า ในเมื่อรัฐบาลบริหารงานผิดพลาดมาแล้ว เมื่อเช้านี้ผมได้ดูข่าวของท่านรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทย รัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยได้มาให้สัมภาษณ์บอกว่าการแก้ปัญหาเพราะมันมีสถาบันจุฬาภรณ์นะครับจะสั่งวัคซีนเข้ามา เมื่อสั่งวัคซีนเข้ามาแล้วนะครับว่าหน่วยงานหรือองค์กรใดที่ต้องการใช้วัคซีนสามารถแจ้งเข้าไปได้ มีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมากมายนะครับที่จะต้องการนะครับซื้อวัคซีนจากสถาบันจุฬาภรณ์ เพื่อไปฉีดให้พี่น้องประชาชนของเขา ในแต่ละพื้นที่เมื่อเช้านี้เกือบ หกสิบเจ็ดสิบ จังหวัด แจ้งเข้าไปนะครับแจ้งเข้าไปแต่ว่ามันติดปัญหาตรงที่นะครับติดปัญหาที่ว่าเขียนไว้ในกรอบว่าคนที่จะอนุมัติซื้อวัคซีนได้นั้นก็คือสบค นะครับสบคเป็นผู้อนุมัติ เพราะสบคคือหน่วยงานของรัฐที่ตั้งขึ้น แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับท่านประธานที่เคารพครับ มันมีผู้ตรวจการแผ่นดินไปคอมเมนต์ไว้บอกว่า ถ้าองค์กรหรือหน่วยงานใดจะซื้อวัคซีนต้องให้ผลระยะที่หนึ่งก่อน ท่านประธาน ผม ท่านประธานก็ไปแจกหน้ากากที่จังหวัดผม นะครับก็เพราะพวกเราเป็นกังวลพวกเราก็เป็นห่วงว่าณสถานการณ์ปัจจุบันนี้ด้วยจิตสำนึกความเป็นคนไทยด้วยจิตสำนึกของเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเดี๋ยวนี้เราอยู่ในช่วง ผมคิดว่าถือว่าเป็นวิกฤตของไวรัสโคโรนา ทีนี้ปัญหามันเกิดขึ้นคำให้สัมภาษณ์ของท่านรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยบอกว่าอำนาจหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นสามารถที่จะซื้อได้ นะครับสามารถที่จะซื้อได้นะครับไม่ต้องออกกฎบัตรกฎหมายแต่ว่าถ้าติดปัญหาเรื่องกฎหมายผมก็ขอเรียนท่านประธานว่ามันไม่มีปัญหาหรอกให้ไปถามรองวิษณุ แกจะแก้ปัญหาได้หมดนะครับผมถ้ามันติดปัญหาแต่ว่าท่านรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยว่าไม่ได้ติดปัญหาแต่ติดที่สบค ทีนี้คนที่จะประเมินว่าระยะที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่หรือประเมินขั้นตัวแดงปุ๊บขึ้นมานี่ก็คือใครเป็นคนประเมินคือสบคนะครับเป็นคนประเมิน ถ้าสบค ประเมินแล้วอยู่ในขั้นที่หนึ่งที่คำทักท้วงของ ผู้ตรวจการแผ่นดินมาอยู่ระยะที่สององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นก็ซื้อได้ ท่านประธานที่เคารพครับผมดูดูแล้ว นะครับว่ารัฐบาลของท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ไม่ได้เตรียมความพร้อม อาจจะไม่มีเงิน ในการบริหารจัดการ ผมอยากเรียนท่านประธานว่าเงิน มี มีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี่แหละเงินที่เรากำลังพิจารณาซึ่งแต่ละปีนะครับผมเป็นกรรมาธิการ เราไม่ต้องว่าฝ่ายค้านเราไม่ต้องว่าเป็นรัฐบาลเราว่ามาเป็นคนไทยแก้ปัญหาจากโรคระบาดที่เกิดขึ้น คณะกรรมาธิการแต่ละปีไปนะครับไปประชุมงบประมาณเราก็จะเห็นหน่วยงานต่างๆส่งแผนเข้ามาไม่ว่ากระทรวงทบวงกรม บางหน่วยงานขึ้นมาเป็นพอกเป็นไขมันนะครับกรรมาธิการก็ตดตัดตัดลดลดลง ตัดลดลงนะครับเอามากองไว้ตัดลดลงเอามากองไว้หน่วยงานงานไหนที่ไม่เหมาะสมแล้วก็มาตัดลดลงนะครับกองไว้ปีหนึ่งอยู่ประมาณเกือบ สามหมื่น ถึง ห้าหมื่น ล้าน ปีหนึ่งสามหมื่นห้าหมื่นล้านผมไม่ได้ชี้โพงให้กระรอกนะครับท่านประธานครับแต่ว่าถ้าในเกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้ เอาเม็ดเงินตรงนี้ไปใช้ แต่ว่าก่อนที่จะใช้นะครับผมเป็นกรรมาธิการงบประมาณปีหกสามเคยโอนเข้านะครับโอนเข้างบกลางแต่ว่ามันหายไปเลยไม่รู้หายไปทำอะไรนะครับ ต้องทำบันทึก นะครับต้องทำบันทึกว่าถ้าปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า องค์กรองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นใดได้ซื้อวัคซีนแล้วแต่รัฐบาลไม่มีเงิน ต้องบันทึกสัญญากันไว้นะครับบันทึกสัญญาว่ารัฐบาลเมื่อได้เงินงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่มาปกไปไว้แล้ว รัฐบาลจะได้เป็นผู้ใช้ให้ นะครับ ดังนั้นนะครับผมเลยเสนอว่า วิธีการแก้ปัญหาสบคต้องไปดำเนินการ นะครับแก้ไขกฎระเบียบอะไรต่างๆให้มันเรียบร้อย เดี๋ยวนี้นะครับถ้าไปสื่อโซเชียลท่านประธานจะเห็นสบคนี่ศูนย์ป้องกันนะครับปราบปรามโควิดเขาเปลี่ยนให้แล้วครับท่านประธานครับ เขาเปลี่ยนเป็นสพคนะครับ ศูนย์เพื่อโควิด นะครับเป็นศูนย์เพื่อโควิดออกมาแถลงแต่ว่าผมก็ดีใจนะครับมีแพทย์หญิงอะไรคนหนึ่งเสียงเพราะนะครับฟังดีก็และลื่นหูดี นะครับแต่ว่าสิ่งที่จะทำไปต่อไปนี้นะครับประเทศของเรานี่มันมีปัญหาเราก็มาช่วยกันแต่ว่าท่านตั้งงบประมาณในรูปแบบนี้ผมไม่ได้เห็นชอบนะครับผมไม่เห็นชอบในวาระนี้ผมไม่ได้เห็นชอบนะครับก็ฝากไว้เป็นข้อคิดนะครับฝากไว้เป็นข้อคิดอย่าให้มันเกิดปัญหาขึ้นมาอีกรอบแรกเราก็เจอมาแล้วรอบแรกดอหน้ากาก พอโควิดระบาด จะดอวัคซีนอย่างนี้มันไม่ถูกต้องนะครับท่านประธานด้วยความเคารพผมไม่เห็นชอบในวาระแรกครับกราบขอบคุณครับผม